สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับ a d a c นะครับก็อย่างที่ เพื่อนๆ request เข้ามานะครับเจ้าตัว ใครเห็นบ้างเอ่ยนะครับ Huawei P50 Pro ที่เป็น ROM CN นะครับที่ a d a c เคยเอามารีวิวไปแล้วในเรื่องของการลง GMS หรือ Google Play Store ครับผมเพื่อนๆหลายคนถามมาว่านั่นนู่นนี่1 2 3 4ในไทยลงได้ไหมนะครับเอาตรงนี้เลยดีกว่าชัดๆนะครับก็คือในเครื่องของไทยที่เป็น CPU Snapdragon ไม่สามารถลงได้นะครับก็ ฟันธงไว้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะเป็น Kirin อย่างเดียวนะครับที่เป็น ROM CN นะครับที่สามารถที่จะลง GMS ได้หรือลง Google Play Store ได้นั่นเอง เพราะว่าเครื่องไทยเนี่ยจะใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon 888 นะครับซึ่งในไทยเนี่ยหัวเว่ยที่เอาเข้ามาไทยเนี่ยยังไงเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะลงได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นที่รู้กันนะครับแต่ถ้าเป็น เครื่องที่มาจากนอกโดยเฉพาะที่มาจากจีนนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นรหัส เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นรหัสตัวที่เป็น CPU ที่เป็น Kirin นะฮะมันก็จะเป็นรหัส JADAL 50นะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับตรงนี้ นะฮะก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็น CPU Snapdragon ที่เป็นเครื่องจีน ก็สามารถที่จะลงได้นะครับขอให้เป็น ROM CN เท่านั้นเองนะครับเป็นเครื่องจีนนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะลง Google Play Store ได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนกับที่ลงทั่วๆไปนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับสามารถลงได้นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้แอดก็เลยมาให้คำตอบชัดๆอีกทีหนึ่งว่าการที่จะเอา Huawei P50 Pro มาลง Google Play Store บ้านในไทยเนี่ยต้องเป็นเครื่องจาก CN เท่านั้นเครื่องจากนอกเท่านั้นนะครับ แล้วให้สังเกตรหัสโมเดลก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยก็เป็น CPU ที่เป็น Snapdragon เหมือนกันแต่ว่าเป็นเครื่องนอกเป็น ROM CN นะครับตัวนั้นเพื่อนๆก็ต้อง เอามาดูอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าเครื่องไทยเนี่ยมันจะเป็นรหัสถ้าจะไม่ผิดมันจะขึ้นต้นด้วยอะไรนะ E อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องนอกเนี่ยมันจะมี JADAL 50นะครับกับ JADAN 00นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งภาพให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับว่ารหัสไหนที่สามารถที่จะลง Google Play Store ได้แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในบ้านเราได้ลง GMS ในบ้านเราได้นะครับก็ เคลียร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับตัวนี้ก็แอดลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ Play Store ได้แบบไม่ต้องผ่าน G Space อะไรเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหน่วงไม่ต้องมากลัวว่าจะร้อนไม่ว่าต้องกลัวว่าอะไรนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะฮะเป็น CPU ที่เป็น Kirin 9000 ด้วยนะฮะก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของ CPU ของค่าย Kirin นะครับที่ใครเป็น fanboy หัวเว่ยก็รู้กันอยู่นะครับว่า Kirin เนี่ย ไม่ทำให้ user ปวดหัวในเรื่องของความร้อนแน่นอนในการใช้ถ่ายรูปนานๆเปิดหน้าจอนานๆอะไรประมาณนี้ครับมันจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของความร้อนเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆหลายคนชอบใจกันใน CPU ตัวนี้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แรก เห็นมานะครับใน อนาคต Mate 50 Pro ที่กำลังจะออกมานะครับก็จะมีเจ้าตัว Mate 50 Pro ตัวเดียวเท่านั้นที่ใส่ CPU ที่เป็น Kirin นะครับนอกนั้นก็จะใช้ Huawei ก็เอากลับมาใช้Snapdragon สัดส่วนกลับมาใช้ Snapdragon สัดส่วนมากแล้วตรงนี้ก็นานาจิตตังนะครับก็ใครที่มีโอกาสนะครับที่ว่าจะชอบโมเดลตัวนี้ก็หาซื้อกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็น Kirin ตัว เขาเรียกว่าจะว่าตัวสุดท้ายมันก็ไม่น่าใช่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็น ตัวที่ หัวเว่ยจะเอาไปใช้จะเอา CPU ตัวที่เป็น Kirin จะไปใช้กับตัวท็อปๆแล้วตัวล่างๆตัวกลางๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมาใช้แล้วนะครับจะสังเกตเห็นนะครับเพราะว่าดูจาก ข่าว Mate 50 Pro ที่ออกมาว่าจะเอาตัว Snapdragon มาใช้ใน Mate 50 Mate 50X อะไรเงี้ยครับมี Mate 50 Pro ตัวเดียวที่ใช้เป็น CPU Kirin นะครับก็ นะฮะบอกเล่า90 ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับก็ ลองดูครับก็ถ้ามีใคร ปัญหาอะไรสอบถามได้จาก description ข้างล่างนะครับเดี๋ยวแอดจะลงข้อความไว้นะครับแล้วทักมาถามกันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาและอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีในเรื่องของMate 40 Pro ด้วย Mate 40 Pro ก็เช่นเดียวกันนะคือคอนเซปต์เหมือนกับตัว P50 Pro เลยต้องเป็นเครื่องจีนเท่านั้นนะครับถึงจะลงได้นะครับเดี๋ยวถ้าเครื่องมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของการลง GMS นะครับ การเคลียร์ ปัญหาต่างๆ นานาเกี่ยวกับ GMS ใน P50 Pro นะครับ ลงได้แน่นอนครับ ชัวร์ๆ1,000,000%ครับ แต่ขอให้เป็นโมเดลจากจีนนะครับ เป็น ROM CN เท่านั้นนะครับ สามารถที่จะลง Google Play Store ได้เอามาใช้ในบ้านเราได้แน่นอนครับ สบายๆ โอเคครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมีอะไรให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ ก็รอชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้สาระดีๆ อยากได้มือถือ ได้ข้อมูลมือถือแปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้ตามแอดได้ทันท่วงทีนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ